อ้าวคุณตาพานะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็นะคะ พาน้องทรัพย์มงคลนะคะ
ขี้โคลน
เดินออกกำลังกายนะคะ
น้อง
ตอนเช้านะคะ ก็นะคะ พาน้องทรัพย์มงคลมาเดินออกกำลังกายนะคะยามเช้านะคะ
เล่นขี้โคลนอี น่าเกลียด
ไปแล้วไปแล้วตามทรัพย์มงคลไปนะคะ พาแม่แม่นะคะ พ่อพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ตามนะคะ ตามนะคะไปรับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ไปที่เดิม
สุดโลนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ โอ้นะคะ เดินนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะอุ้ยจะเดินทันไหมยายนะคะ
<laughs>
จะเดินทันนะคะ พี่ทรัพย์มงคลไหมเนาะนี่นะคะ
หนูจะวิ่งไปเลย
<laughs> ต้องมีของนะคะคาบนะคะ อยู่กับมือก็ต้นกล้วยนะคะ <laughs> ตูนฟ้าบ้าน
ได้ยินไปถึงนู่น
มงคลมีของกินมงคลก็นะคะ มีนะคะ มงคลเลาะไปแล้วก็ตามมงคลไปก่อนนะคะ
ตามมงคลไปก่อน
ตามมงคลนะคะ ค่ะนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มารับชมนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ
อืม
มี
มงคลจะไปตรงไหน
มงคลไปตรงไหน มงคลก็เดินไปนะคะ ตามทางไปเรื่อยๆ
เอ้ามาถึงเดิมเหรอ
ร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นนะคะ แถวนี้ก็มีแต่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ
อ้าว
ไปเดินนะคะกลัวหลุมนะคะ ไปเดินไป ที่ก็ร่มรื่นนะคะ เย็นนะคะ สบายมากเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ อันนี้ก็นะคะ ผักนี้ก็ทานได้นะคะ ผักได้นะคะนะคะ มีนะคะ ผักนะคะแถวนะคะแถวบ้านนะคะ เรานะคะ ผักเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังออกผลนะคะ นี่ก็ทานได้นะคะ ทานได้หมดเลยนะคะ โอ้นะคะ เป็นผักบ้านป่าบ้านดงของเรานะคะ อะไรเขาเรียกทกรกกระทก อะไรนะ ดักทกดักทกดักทก โอ้นะคะไปนะคะเรื่อย
เลย
ๆเลาะแล้วเลาะทุ่งนาแล้วนะคะ วิวนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไปนะคะ ไปเรื่อยๆมงคลสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆครับโอ้ยไม่มีเสียงเลย <laughs> เต็ม เต็มปาก เต็มปากนะคะ เต็มปากไม่มีเสียงนะคะ <laughs> สวยสวยอะครับสวยสวย
ចាស់ជា ខ្លាយអើយ
มงคลสวยสวยเลยสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวยสวยครับโอ้ย สวยงามมากเลยแต่ไม่มีเสียงนะคะ อาหารอยู่ในปากนะคะก็ไม่มีเสียงเลยนะคะ สวยมากน่ารักมากเลยนะคะทรัพย์มงคลนะคะ โอ้ยโอ้ยหนูไม่ไปเดินบนถนน ก็นะคะจะเดินนะคะพาน้องทรัพย์มงคลนะคะเดินรอบหนึ่งนะคะแล้วก็กลับนะคะ กลับไปนะคะ เดินนะแล้วนะคะเดินนะคะ ได้รอบนะคะรอบนะคะหนึ่งแล้วนะคะก็นะคะเป็นวิวที่สวยงามมากเลยนะคะ วิวที่สวยงามมากเลยนะคะดูสิคะมีทั้งนกนะคะมีทั้งทางไทยนะคะทุ่งนานะคะ หยุดกินหญ้าก่อนนะคะ หยุดกินหญ้าก่อนนะคะ
ไปถึงถนนก่อนแล้วนะ
สวัสดีครับขอเสียงหน่อย หนูก็เดินไปก่อนหนูมาทำไม ยายจะ ยายจะเฉียงยายจะถ่ายเฉียง อ่ะสวัสดีครับอีกสวยๆขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้โหเสียงหน่อย โอ้โหน่ารักมากเลย มาไป
คันขา
ท่านขามันโดนน้ำค้างหนูก็เดินเดินเลย น่ารักเสียงเพราะมากเลยนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะก็เดินนะคะ หญ้าแบบนี้นะคะเขาก็ไม่กินนะคะ แห้งนะคะหญ้าแห้งหมดแล้วนะคะทรัพย์มงคลก็ไม่กินนะคะ
เออ
โอ้นะคะจะเลือกกินนะคะแต่อ่อนๆนะคะ เอา เอาเลยดึงเลยดึงเลยนะคะ กินหญ้านะคะหมิวรถเด้อ เอานะคะ หญ้าอีกนะคะจะพักกินหญ้าต่ออีกนะคะ กินหญ้าก่อนหยุดกินหญ้าก่อนนะคะ ไปต่ออีกแล้ว กลับเด้นะคะไปต่อนะคะ จึบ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  เอาจึบจึบจึบนะคะเดินทางทางอาผาเผยนะคะ มาแล้วมาแล้วเดินตามมาเลยมงคลตามมาเลยนะคะ หนูเดินทางนู้นแหละยายถ่ายเฉียงบ้าง นี่นะคะเดินนะคะ เดินไปแล้วนะคะ
ไม่ไม่เก็บฝั่งนี้ด้วยต้นสูงอ่ะ เอามีดฟันเอาเลย
<laughs> โอ้โห
ผมว่าจะตัดทิ้งนี้เลยรอคนเก็บก่อน
ชาวบ้านก็มาเก็บขี้เหล็กนะคะ
ไม่จะตัด
เก็บขี้เหล็กนะคะ
กาบเจ้งนะ
<laughs>
ได้แล้ว
งอก
อ่า
อ๋อเนี่ยเอง ตาหนังใหญ่
ทางใหญ่
หืม
บาทายลังกาบอกก็จับเราเบ้เนาะได้เนาะ
รถมาแล้วนะคะ
จ้าสบายนะ จำไงจำไงนู่นกันไงไงโซ่โอ้ไง จันแข้งแข้ง
เก็บขี้เหล็กนะคะเก็บขี้เหล็กนะคะขี้เหล็กออกยกเก็บเลยนะคะ
จ้า จ้าพ่อ
น้องทำไมกันนะ น้ำพูดเอ๊ะโอ้น้ำดาเลย
มา
เนิมเดิร์
อ๋อออกงานกาย
อ่ามาถึงแล้วนะคะ มาถึงทางเข้าบ้านแล้วนะคะ นี่เนละอเลย อืม เนี่ยนะคะทรัพย์มงคลก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
บอกกันนี่แหละพ่อกินตัวเองเนาะ
มาถึงแล้วนะคะ ก็นะคะขอฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด
ขอบคุณครับ
subscribe กดติดตามช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ
ครับ
ต่อต่อนะคะ สวัสดีครับอ่ะสวยๆเดี๋ยวัเดี๋ยว
คร บ
ถ่ายเสียงก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ต่อต่อนะคะ สวัสดีครับ อีกรอบหนึ
สวัสดีค่รับ
ง